สวัสดีครับ มาพบกับทินสิริเมล็ดพันธุ์เกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาลงพื้นที่มาลงแปลงของพี่ทรนะครับ ก็เป็นโอกาสดีครับ ตอนนี้มาตรการเรื่องโรคก็ผ่อนคลายลงก็ยังพอเดินทางไปมาได้บ้าง แต่เราก็ต้อง อาตาม
ป้องกัน
มาตรการนะครับ ป้องกัน การแพร่กระจายนะครับ วันนี้มาดูการเก็บเกี่ยว หญ้าอะตราตัมนะครับ หรือหญ้าพาสพาลัมนะครับ ซึ่งก็จะออกดอกในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะพูดคุยว่า ปีนี้เป็นยังไงนะครับ จนตั้งแต่ปลูกจนกว่าจะมาถึงขั้นตอนเก็บเกี่ยวเจออุปสรรคแล้วก็ ปีนี้แตกต่างกับปีที่แล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ทรพี่ทรสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เขาเป็นซาวแท็กนะครับ อันนี้เป็นอะตราตัมนะครับ
จ้า
อันนี้เขาปลูกแต่เดือนไหนครับสำหรับหญ้าอะตราตัม
จะตั้มเดือนพฤษภา
พฤษภาเนาะ
จ้าพฤษภา
ช่วงนั้นก็
จ้าพฤษภากะแล้งกะปุแล้วกะตายแล้วก็ได้ปุใหม่
แรงเนี่ย ต้องรดน้ำบ่ครับตอนนั้น
กะมีได้โหดรอฝนตกมาแล้วก็ได้ปุ
อ๋อเป็น
ฝนตกมาแล้วก็ไปเอาก้ามาปุแล้ววันนี้
แล้วก็การปลูกนี่ระยะเฮา ห่างกันประมาณเท่าไหร่ครับระยะต้นระยะ
ระยะต้นบ่ปุซีก่อระยะไอ้
แถว ประมาณ
ยี่สิบ ยี่สิบเซนบ่บ่ ประมาณขาเสาะนี่นะ
อันนี้เป็นซีกอเนาะ
จ้า
ที่
กับปุสี่ต้นปุสี่ต้นแล้วก็ขุดปุ๋ยเสื้อทั้งกลาง
ครับ
แล้วก็บัดห้าเฮามัดกับมัดเท่าเดียวสี่ต้นจ้า
อืม
มัดเท่าเดียวสี่ต้นก็เลยมันก็เลยเป็นต้นเดียวนะนี่แบบนี้นะ
ครับแต่ระหว่างแถวนี้ประมาณแปดสิบถึงเมตรหอเมตรยี่สิบ
ประมาณเม็ดยี่สิบ อืมเม็ดยี่สิบระหว่าง
แล้วระหว่างกอไปอีกก็ประมาณเมตร
ระหว่างนี้ก็เม็ด เออระหว่างก่อนคือเม็ดจ้า
นะครับอันนี้คือวิธีปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวก็จะใช้ระยะ
วิธีปลูกเก็บเกี่ยวเมล็ด จ้ะ
ห่างหน่อย หลังจากนั้นเราก็ กำจัดวัชพืช
มีการมา
ถาก ใส่ปุ๋ยเขาใส่ปุ๋ยจักเทือครับ
เสื้อปุ๋ยสองถือ
สองเทือคือช่วงเลี้ยงต้น
จ้ะ แม่นเลี้ยงต้นแล้วก็มาซื้อสูง
เอามา
ประมาณเดือนกันยาจ้ะ
เขาใช้สูตรได้ครับนี่ดอกเต็มแบบนี้
สิบ สิบห้าสิบห้าตากระต่าย
อ๋อสูตรเสมอเนาะ
จ้ะ
การเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับ จะ
แบบนี้บ่
ใช้วิธีเคาะนะครับ จะไม่เหมือน พืชชนิดอื่นหรือไม่เหมือนข้าวนะครับ จะเคาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด คือการเก็บเกี่ยวเราจะมัดไว้ก่อนมัดแล้วก็ เมื่อเกสรร่วงก็มาเคาะใส่สวิง
ตัวนี้มันงาม
แล้วก็นำไปตาก ลดความชื้น สำหรับอันนี้ เป็นหญ้าอะตราตัมนะครับแต่ยังแก่ไม่เต็มที่ ก็เพิ่งเริ่มต้นเคาะ
เพิ่งเพิ่งเริ่มเคาะ
หญ้าชนิดอื่นก็เหมือนกันครับใช้วิธีเดียวกันมัดแล้วก็เคาะ กินนีก็เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ก็ไม่เกินความสามารถ
เอา
ค่อยๆตบๆไปนะครับ เก็บทุกวัน
ลมเด้
อันนี้ประมาณจักไร่ครับ
ประมาณเอ้ยคิดว่าหลายถึง
ไร่ครึ่ง
อืม
อย่างที่เฮามัดนี่จะใช้เวลาเก็บเกี่ยวหมดนี่ประมาณจักมือ
อันนี้ขั้นผู้เดียวมากนะประมาณสามมื้อ
ครับ
สามมื้อ
เราสั่นเคาะนี่แหละครับ
การเคาะนี่เฮาสิอันเคาะ เคาะมันสิแล้วภายในมื้อเดียว
มือเดียวแล้วก็
แล้วก็บา
ครับ
บาบาสองมื้อแล้วก็เคาะอีกประมาณหกเถอ
ครับ
จ้ะ สองมื้อเอาสองมื้อเอานี่หกเถอหกเถออืม
อืม
หกเถอนี่เอางูเข้ามากินได้
ก็จนกว่าจะหมดเนาะพอหมดก็ปล่อยสัตว์เข้ามากินเอาวัวมากิน
แม่ แม่มันเมิดแล้วก็เอางูมากิน
แต่ตัวนี้มันจะออกดอกไวกว่าตัวอื่นเนาะ
แม่
ตัวอะตราตัมจะออกดอกไวกว่ากินนี
แม่
ถ้าเฮาเบิ่งแล้วถือว่าดีบ่ครับปีนี้ เบิ่งช่อดอก
ก็ดีกว่าปีตั้งเก้าอยู่
อืม
จ้ะเพราะว่ามันผลดีปีนี้นะผลดี
อืม เมื่อกี้ก็มีพายุมานี่ได้รับหยังบ่
ระยะ ล้มเลยแหละ
อ๋อก็ล้มเนาะ
<laughs> แม่นล้มมันแต่ขั้นโพงามทั้งพุ้นหน่อยเออมันตั้งอันนี้มันจะล้มอันนี้นะมันต้นอ่อน
อืม แต่ดูช่อแล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีไม่มีพายุเข้าในช่วงเคาะพอดีก็ยัง
เออจ้า เออ
พอช่วยได้เนาะถ้าเกิดมาตอน
โอ้ยสูงต้นนั้นต้นนะ
ตอนเกี่ยวนี่เนาะ
หลวงหมดเลยแล้ว
คาดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับแปลงนี้
คิดว่าประมาณ
ไร่กว่าๆเนาะ
ประมาณร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้เนาะครับผมขอให้ได้เยอะๆครับเต็มที่ให้อากาศดีๆก่อนช่วงนี้
จ้า จ้า แม่
ตอนนี้เรา เคาะไปแล้วจักรอบครับ
รอบหนึ่งค่ะรอบที่สอง
อ๋อเพิ่งได้รอบแรกๆเนาะ
รอบแรกรอบที่สอง
รอบต้นๆอยู่อันนี้ก็จะเคาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดก็น่าจะใช้เวลาเกือบสองสามสองอาทิตย์
จ้า แม่เคาะไป ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เนาะจะจะเสร็จ
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์นี้เม็ดกับไก่จะเมดเนี่ยเมดเนี่ยนี้นะก็เอาโง่เข้ามากินได้แบบนี้
หลังจากเคาะเมล็ดมาแล้วเราก็ผึ่งไว้ให้เมล็ดแห้งนะครับค่อยๆลดความชื้นถึงจะได้เมล็ดที่ดี
แล้วแล้ว จ้าพึ่งอยู่หม
เพราะถ้าทำผิดวิธีเมล็ด
เออ
จะเสียหายและไม่มีความงอกครับ
แม่
อันนี้หลังจากเคาะเราจะต้องผึ่งไว้
พึ่งเพื่อมันแห้ง
ในร่ม โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว โอกาสหน้าเราก็จะมาติดตามอีกทีนึงครับ ในเรื่องของผลผลิตว่าสุดท้ายได้ปริมาณเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ